ปทุมธานีนะเป็นนักร้องนักเรียนนะคะเป็นนักร้องนักเรียนจากเมืองกาญจากบ้านนอกนะคะ ก็เป็นนักร้องเปิดหมวก เป็นนักร้องสมัครเล่นนะคะ มีโอกาสได้มาเข้าแข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ จะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะคะ จะไม่มีใครรู้จักหนูเลยพ่อแม่ จะไม่รู้จักต้นข้าวเลยถ้าหนูเนี่ยไม่ได้เข้ามาแข่งขันในรายการนะคะ เพราะฉะนั้นต้นข้าวมีทุกวันนี้ได้นะคะ ก็เพราะรายการดวลเพลงชิงทุนเสียงปรบมือดัง ๆ จ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้โอกาสหนูได้รับจากรายการดวลเพลงชิงทุน และได้รับโอกาสนะคะจากพ่อแม่แฟนเพลงทั่วประเทศ หนูขอยืนยันตรงนี้นะคะ ว่าต้นข้าวก็คือต้นข้าวคนเดิมนะคะ ต้นข้าวไม่เคยลืมจุดยืนที่มาของตัวเองนะคะ ไม่เคยลืมว่าเรามาจากตรงไหนนะคะ ไม่เคยลืม คนที่ดูแลเรานะคะ แล้วก็ไม่เคยลืมหัวใจนะคะ ของพ่อแม่แฟนเพลง ความรู้สึกหนูเข้าใจทุกอย่างเลยนะคะ รักที่ตัวหนูขอบคุณมากๆเลยพ่อแม่ที่ท่องอยู่ทุกๆวันนะคะว่ายิ้มบ่อยๆ พูดเพราะเพราะ เสียงปรบมือหน่อยจ้า สุด
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องต้นข้าวสุปรียา โหวตกันหรือยัง ยังไม่โหวตก็เดี๋ยวลูกเต้ามัน โอ้วันนี้มันไม่ได้ไปทำงานกันนะ โหวตไม่เป็นไงให้ลูกเต้ามันโหวตให้ แล้วก็ให้มันโหวตกันด้วย พวกลูกเต้าขอ ให้โหวตให้ต้นข้าวสุปรียาของเราหน่อย และเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้กำลังใจกับคนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วย ก็ไม่รู้ <laughs> มีอะไร มีคอมเมนต์เข้ามาถามหา ไอ้คนเฒ่าสองฝั่งโขงนี่มันเป็นใครวะ ก็เป็นลมใต้ปีกเนาะ <laughs> ลมใต้ปีกของไอ้ต้นข้าว แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่จะ คอยปกป้อง เรื่องของคนอื่นไม่เกี่ยว คุยเรื่องของต้นข้าวอย่างเดียว แต่อย่าเสือกเอาตัวเองเข้ามายุ่งกับเรื่องของต้นข้าว ถ้าเอามายุ่ง คนเฒ่าก็จะคุยเรื่องของมึงด้วย <laughs> ก็กดโหวตกันครับ ก็เมื่อคืนนี้ นะฮะก็งาน ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรนะตามภาพนี้ วันนี้คนเฒ่าไม่อยากจะพูดอะไรมากหรอกนะครับก็ยิ่งตามตัวอยู่ แล้วก็รู้สึกว่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของ พ่อรูปหล่อใจสาม จะเรียกเข้าไปพบมั้งครับอาทิตย์นี้นะน่าจะเป็นวันจันทร์วันอังคารอะไรมั้งเห็นลุงเปิ้ลเขาว่าอย่างนั้นนะ ในวันนี้นะครับก็เรื่องดราม่าอะไรต่างๆเนี่ย ก็เดี๋ยวเรา มาฟังผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ ก็ จากนักเขียนชื่อดังและก็ตำแหน่งอะไรมากมายหลายอย่างให้พิธีกรก็แนะนำตัวนะฮะ คุณเอกอัคคี ก็พวกเราอยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับเข้าไปอ่าน ท่านจะลงใน Facebook เนาะ ทุกเช้าแหละแทบทุกเช้า ในข้อความเขียนใน Facebook ก็คือตรงไปตรงมาตามภาษาเอกอัคคี ได้ข้อคิดข้ออะไรดีๆมากแล้ววันนี้ ท่านเองก็ได้ มา ร่วมงานก็รวมพลคนรักน้องต้นข้าวนะฮะ ก็เลยได้พูดถึงเรื่องของดราม่าอะไรต่างๆในตอนนี้นะครับ ก็คงจะให้ได้รับฟังกัน นะครับคนเฒ่าก็คงจะปล่อยยาวๆเลย ในคลิปนี้นะฮะให้สองผู้อาวุโสคือคุณเอกอัคคี ตำแหน่งอะไรนั่นเดี๋ยวก็ไปฟังเอา และอีกท่านหนึ่งก็เป็นที่เคารพ นับถือ นะครับมีชื่อเสียง ไปทั่วประเทศ ท่าน เลวัฒน์ กลิ่นเกษรนะครับก็ เป็นจัดรายการทุกวัน ของท่านนะมีช่วงเช้าช่วงบ่ายด้วยก็พูดคุยอะไรต่างๆเมื่อวานนี้ท่านก็ได้ให้เกียรตินะครับ มี FC หรือมีแฟนคลับของท่านนะเนาะผมไม่ทราบว่าเป็นแฟนคลับของทางไหนรู้สึกทั้ง ทางสองฝ่ายเลยมั้งเข้ามา คอมเมนต์ในขณะที่ท่านไลฟ์สดอยู่ ก็ฟังทัศนะความคิดเห็นของท่าน เกี่ยวกับดราม่าในครั้งนี้นะครับ และก็ในคลิปนี้ ก็ไปกดโหวตกันนะครับผมยังไม่ได้ดูคะแนนเลยเช้าๆว่าคะแนนไปเท่าไหร่แหละ แต่ 200,000 กว่าแยะแล้วแหละ ก็ เข้าไปกดโหวตให้ลูกสาวเราต้นข้าวสุปรียากันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วย แล้วก็อยากจะตอบคนที่ถามว่า คนเฒ่าสองฝั่งโขงมันเป็นใครวะ ก็ บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นคนคนหนึ่งที่คุยเฉพาะเรื่องราวข่าวคราวของลูกสาวต้นข้าวสุปรียา ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นถ้าไม่มีใครมา เกะกะละลานกับลูกสาวกู นะครับ ไม่มีใครมาเกะกะกับลูกสาวคนเฒ่าสองฝั่งโขงก็ไม่เข้าไปยุ่งกับใครวันๆก็ มาพูดคุยตามภาษาคนแก่กัน คลิปนี้คนเฒ่าสองฝั่งโขงก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ไปโหวตกันก็ขอสวัสดีครับ
เช่นสยามบันเทิงเคยได้ยินไหมคะ หรือสยามดารารายวัน หรืออาจจะเป็นคอลัมนิสต์ในเรื่องของคมชัดลึก ตลอดจนไทยรัฐหรือกรุงเทพธุรกิจ หรือสยามกีฬารายวันพวกนี้เราได้ยินมาโดยตลอด จะมีบุคคลที่มีความคิดแล้วเขียนบทความมา แล้วทำให้เราได้รู้ถึงสิ่งดีงาม แล้วก็เรียงร้อยเป็นถ้อยคำที่สละสลวย อ่านแล้วมีความรู้สึกประทับใจ และอยากให้ท่านได้พบกับบุคคลคนนี้ซึ่งเป็นตัวแทนของต้นข้าวอย่างแท้จริงนะคะในโอกาสนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอกรพีสุขกุลพิพัฒน์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด และกลยุทธ์ธุรกิจของบริษัท A-Book ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำผมยิ่งใหญ่กว่าสสอีก ขอบคุณครับขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จะพูดอะไรดีล่ะ คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมไม่ได้มี ความสัมพันธ์ เกี่ยวข้อง โยงใย อะไรกับต้นข้าวสุปริญญาปาอุดมเลยแม้แต่น้อย แต่ว่า ผมเป็นผู้สื่อข่าวบันเทิงมาตั้งแต่ปี 2535 สิ่งที่ผมรับไม่ได้ คือการที่รังแกเด็ก ใครคิดว่าเด็กถูกรังแกปรบมือหน่อยครับ ผมรู้สึกว่าเด็กถูกรังแก เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของสื่อมวลชนก็คือว่าเราต้องนำเสนอสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ ต้นข้าวสุปริญญาเป็นเพียงเด็ก ตัวน้อยๆร้องเพลงในตลาดนัด กว่าที่จะพาตัวเองยืนมาถึงวันนี้ได้ เราต้องต่อสู้ ฝ่าฟัน ปัญหาอุปสรรคมากมาย สิ่งที่คุณเห็นในโลกโซเชียลมันเป็นเพียง เศษ1/4ของชีวิตที่เขาเจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่า สิ่งที่เราทำได้ในฐานะที่เป็นพ่อพ่อแม่แม่ เราต้องให้กำลังใจน้องนะครับ ใครอยากให้กำลังใจต้นข้าวสุริยาปรบมือหน่อยฮะ ผมเชื่อว่าเขาดูอยู่นะ ผมเชื่อว่าเขาดูอยู่แล้วเขาก็ภูมิใจ เขาดีใจที่พ่อพ่อแม่แม่ทุกคน ให้กำลังใจ นะครับ ถามว่าวันนี้ผมขึ้นมายืนพูดในเวทีนี้ มันไม่จำเป็นเลยที่ผมจะต้องมายืน ผมไม่จำเป็นเลยที่ต้องมาโปรเทคเขา ในฐานะของสื่อมวลชนคนหนึ่ง แต่ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเด็กคนหนึ่ง ต้องทำงานหนักเพื่อเอาตัวเองให้รอด ในสถานะที่เป็นอยู่ทำไมเราต้องไม่ช่วยเขาวะ จริงไหม จริงไหมทำไมเราต้องไม่ช่วยเขา เขาทำอะไรผิดอ่ะ ในขณะเดียวกันเขาคือหนึ่งของคนที่ ร้องเพลงสืบสานร่องเสียงของแม่ครูพ่อครู เขาไม่เคยเทียบชั้นครูของเขาเลย เขาไม่เคยบอกเลยว่าเขาเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์กับชาติมาเกิด เขาไม่เคยบอกเลยว่าเขาเป็นคนนั้นคนนี้เขาคือต้นข้าวสุปริยาตาอุดม แล้วทำไมเราจะไม่สนับสนุนเขาอ่ะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมภูมิใจและดีใจในวันนี้ที่กำนัน จัดงานนี้ขึ้นมาผมเชื่อว่ามันจะเป็นก้าวแรกที่ทำให้เขามีความเชื่อมั่นว่าเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง นะครับ ในการทำงานของศิลปิน มันไม่ได้มีแค่การทำงานเพื่อสื่อสารกับคนที่อยู่หน้าเวที แต่มันมีคนเบื้องหลังอีกเยอะแยะมากมายเลยกว่าเขาจะยืนมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวนะครับเมื่อเช้าผมเขียนบทความซึ่งผมก็แปลกใจมากที่บทความที่ผมเขียนมีคนกดไลค์ 3,000 ครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆมันไม่ใช่เป็นกำลังใจให้ผมนะมันเป็นกำลังใจให้น้องเขา เพราะผมเขียนหนังสือมานานนะครับผมเขียนหนังสือมาตั้งแต่อย่างที่บอกอ่ะปี 2535 ถึงวันนี้40 กว่าปีแล้วผมไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลยแต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุน้อยกว่าลูกสาวผมอีกอ่ะ โดนรังแกผมรับไม่ได้หรอก
ไอ้ต้นข้าวเจอ ผมก็ไม่ได้ดูข่าวเลยนะครับแต่ว่า จะบอกกับทางเห็นเป็นประเด็น ออกข่าวนะครับว่า นักร้องรุ่นพี่ไปว่าน้องต้นข้าวเด็กลูก นักร้องรุ่นพี่ก็ต้องดูนะครับว่า พฤติกรรมการกระทำเนี่ย มาจากน้องต้นข้าวหรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่าไอ้น้องต้นข้าวเขาเป็นเด็กเจียมเนื้อเจียมตัวนะ เด็กเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับ ถึงเขาจะเด่นจะดังอะไรเราเป็นศิลปินด้วยกัน มีอะไรก็แนะนำกัน นะครับมีอะไรก็แนะนำกันเด็กแค่อายุ13ปี14ปีเองลูก อ๋อ FC น้องต้นข้าวไปโห่ไล่นักร้องรุ่นพี่ใช่ไหมครับ มันไปโทษต้นข้าวไม่ถูกนะลูก ไปโทษต้นข้าวไม่ถูกนะ มัน FC หนูเป็นศิลปินไปแสดงแล้วชาวบ้านที่มาดูเนี่ยหนูจะไปบอกว่านี่เป็น FC น้องต้นข้าวเขาไม่ได้สักไว้ที่หน้าผากว่าเป็น FC น้องต้นข้าว แต่ถ้าเขาไปโห่ไล่หนูก็แสดงว่า หนูทำตัวไม่ดีนะนักร้องรุ่นพี่ท่านนั้นก็ทำตัวไม่ดี จน อย่าไปใช้คำว่า FC น้องต้นข้าวต้องบอกว่า ชาวบ้านนะฮะ ชาวบ้านนะครับชาวบ้าน ต้นข้าวก็ต้องหนักแน่นนะลูกนะ เราก็ขอให้ FC อย่าไปทะเลาะกันนะครับผมเองก็เคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับน้องต้นข้าวลูก ลุงเรวัตก็เคยเจอปัญหานะครับ FC ทะเลาะกันเองนะครับตั้งกลุ่มกันกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะครับ ทะเลาะกัน ต่างจิตต่างใจเราทำหน้าที่ดีๆไป ร้องเพลงไปอะไรไปนะครับนับถือที่หนูทำน่ะดีแล้ว นับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าจะมาโกรธน้องต้นข้าวถ้ามาจากการกระทำของพ่อน้องต้นข้าว แม่น้องต้นข้าวหรือย่าน้องต้นข้าว ก็ว่าไปอย่างนี่ทีมงานเขาก็ดีตัวน้องเขาก็ดี นะ มีอะไรก็พูดคุยกันนะพวกศิลปินเนี่ยอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันโลกนะ อย่าทะเลาะกัน ถ้าไม่เชื่อผม ให้ย้อนไปดู สมัย คุณยอดรักสลักใจกับคุณสายันสัญญาแตกคอกัน เพราะ FC บอกว่า ยอดรักเป็น อะไรนะ เป็นขวัญใจเพลงลูกทุ่งเป็นเจ้าพ่อเพลงลูกทุ่งสายัน ก็ไม่พอใจเพราะสายันเขาดังมาก่อนยอดรักนะครับ ก็เกิด ตอนนั้นยอดรักป่วยเป็นมะเร็งด้วยนะครับ สายัน ออกมาพูดว่าไม่ได้เป็นมะเร็งจริงโอ้มันเสื่อมเสียไปครับมันเสื่อมเสียนะครับ ใครเขาจะว่า อะไรอย่างไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนอื่นเราต้องนิ่งๆนะครับเราต้องนิ่งๆนะครับ ใครยกตัวอย่างบอกเขาบอกลุงเรวัตนี่เป็นมือปราบมันมีอีกคนไปพูดว่าโอ้ยเรวัตนี่กระจอกคนนั้นเก่งกว่าคนนี้เก่งกว่า มันจะยุให้ เราทะเลาะกันลูก ผมเป็นกำลังใจให้หนูต้นข้าวนะลูกนะ เป็นกำลังใจให้หนู FC ถึงต้นข้าวจะเด่นจะดังอย่างไงเวลาไปงานอะไรที่เขาเชิญรวมกันเนี่ย ก็ต้องเป็นไปตามคิวใครมาก่อนคนนั้นคนนี้มาร้องก็ต้องปล่อยเขาร้องตามสเต็ปเขาอาจจะให้ร้องคนละสองเพลงแต่ FC ใจร้อน อยากจะดูน้องต้นข้าวเลยโห่ไล่ไอ้คนแรกอย่างนี้ <laughs> นะครับ ต้องใจเย็นนะครับ ถ้าเราอยากจะดูน้องต้นข้าวคนเดียวเราก็ไปดูคอนเสิร์ต หรืองานแสดงที่น้องต้นข้าวเขาแสดงนะแต่ถ้าไปงานใหญ่ๆเนี่ย เช่นเขาเชิญเรวัตไปร้องเพลงด้วยเนี่ย ทั้งที่เสียงเราก็เหมือนควายเลย แต่ว่าคนจัดงานเขาให้ผมร้องก่อนก็ต้องเป็นไปตามคิวนะครับ เป็นไปตามคิว และนักร้องพอร้องจบไม่มีคนตบมือนี่เขาก็เศร้าแล้วครับ ศิลปินนะฮะมา ทุกคนก็แต่ว่าตัวศิลปินคนนั้นเนี่ยไม่ควรจะพูดเลยด้วยตัวเราเองนะครับ ไม่ควรจะพูดด้วยตัวเราเอง เด็กนะต้นข้าวเขายังเด็กลูก ความกดดันมันก็เกิดกับเขาอะนะฮะ ผมดูน้องต้นข้าวยังไม่ได้ผิดอะไรนะครับเป็นเรื่องของ FC
ฉันเปล่านะเขามาเองฉันเปล่าชวนนะเขามาเอง แฟนใครอ้วนๆนี่ไม่ได้ชวนสักหน่อยมาหาฉันบ่อยเลยที่งานร้องเพลง แค่ฉันนั่งจะจ้า แล้วเอียงหน้าให้นิด แล้วย่องไปนั่งชิดๆแล้วก็สะกิดเท่านั้นเอง